เปิดตัวกับเจ้ายักษ์ครับคลิปนี้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ทำงานวนไปครับ อยู่กับเจ้าส้มลาย ทีมงานโทรหนึ่งครับทีเด็ด ทีเด็ดโทรหนึ่งครับช่วงนี้เจ้าส้มลาย ผู้โด่งดัง <laughs> งานเก็บครับวันนี้งานเก็บ เดี๋ยวก็ย้ายแล้ว เจ้ายักษ์ก็อันนี้เที่ยวที่สองนะครับ วันนี้ไปเปลี่ยนยางมา คงจะได้อยู่มั้งสัก10 เที่ยว ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ วันนี้เอาแค่ค่าคนขับครับ รถก็จะใหญ่กว่าเขานะ ไป มาทง เมื่อวานก็นอนหลับครับ จอดนอนสิ เฮ้ย รถทงมีปัญหาหรือเปล่า เป็นไรทง ฮะ รถเป็นไร ท่อตันน้ำมันช็อต โอ้ <laughs> อะไรหลวมนะ น็อตท่อหลวม โอ้ เมื่อวานนี่ทำไมถึงนอนหลับฮะ
ได้รับ
เย้ ไป รีบทำงานรีบเสร็จรีบย้าย โอ้แก๊ส ฝุ่นเต็มๆเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย กระเตือนดบ เท่าแก่ต้อมครับ อนาคตมีคันที่สอง
ครั้งที่61
สวัสดีครับเท่าแก่ สวัสดีครับเท่าแก่ เออทำไมวันนี้หล่อใช่ปะ ได้กี่เที่ยวแล้ว
ฮะ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้นับ
อ๋อ หารถได้ยัง ยัง
เราไปดูเลยเราเอารอยจานมาก่อน
อ๋อทำสีแล้วใช่เหรอ รถตาลนะ
เกือบเสร็จ แล้วก็พอ
สังกัดตะสุนบ่ <laughs> สังกัดอู่อินตานครับคันนี้ เองน่าจะไปวิ่งกับเสียสัน ทีมงานรถอินตาน ไป
เอาไว้ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาไว้ไหมเนี่ย
อะไร
เอาไว้ไหมพายกันชนน่ะ
โอ้ไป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 จะหาเรื่อง เฮ้ย แปรด แปรดละ10 บาทครับ กดแปรดปุ๊บหมดไปแล้ว10 บาท เดี๋ยวจะไปวิ่งงานทอยอะไรนะทอยหินทอยลูกลัง หรือว่าทอยหินคลุกนี่แหละ แต่ยังไม่รู้ว่าพิกัดอยู่ไหนครับ พอได้ทำครับ ที่วิ่งเยอะอยู่นะครับ หลายทีมก็เรียกผมไปวิ่งครับแต่ว่า ติดทีมงานโทรหนึ่งอยู่ โอ้ขุดได้เยอะมากครับมาแค่2 วันนี่ดินหมดไปเยอะครับ จานชูใส่เยอะไง ใส่เยอะงานเยอะครับ ใส่น้อยงานร่อยหรอ ถ้าเราใส่เยอะเขาก็จะเรียกใช้อีกครับถ้าเราใส่น้อย เขาเรียกครั้งเดียวครับ บ๊ายบาย <laughs> เอาในช่องไหนครับเนี่ย โอ้ อันนี้ช่องไหนนะ บองดำบ่ ช่องบองดำบ่ โอ้ตอบ ช่องอะไรนะ
มงคลซาวครับ
อ๋อมงคลซาว
มงคลซาวดัมซิ่งอะไร
ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียง โอ้โห โอ้ถอยเกียร์อะไรวะ โอ้พระเอกบางช้างครับพี่นนท์รถดำซิ่งโอ้รถสะอาดแท้วะ วันนี้มาประจำอยู่ทีมงานโชว์หนึ่งเรียบร้อยครับ หนีเมียมาหรือเปล่า <laughs> สไตล์ใหม่ครับ ยังขาดมิชลินนะครับหาคนเปย์อยู่ มีใครจะเปย์ไหมมิชลิน3ตัวครับของแท้นะ แต่งแค่นี้ก็พอแล้ว สวยแล้วนะครับ แล้วแต่คนชอบแหละสไตล์ใครสไตล์มันบางคนก็ชอบยุ่นครับ บางคนก็ชอบแนวไฟเขาเรียกว่า รถไฟนอกรางนะครับ ถามว่าแต่งทำไมครับก็แล้วแต่ความชอบคนเรามันชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม ขนาด บ้านยังต้องแต่งเลยใช่ไหม รถเราก็ต้องแต่งเหมือนกัน บางคนก็ชอบเดิมๆก็ไม่เป็นไรครับ ค่าเที่ยวเท่ากันเลยครับแต่งไม่แต่งค่าเที่ยวเท่ากันครับ ไป เลย ไม่ไปสักที เขาให้ไปแล้ว อ๋อเมื่อกี้เสียตนมาพอดีไง นี่ครับพนักงานแจกตั๋วครับ เหลาน้อย ผู้พันป่ะ สวัสดีครับผู้พัน <laughs> ขอฟังเสียงลั่นๆหน่อย โอ้ เอากี่เที่ยววันนี้ เอา56เที่ยว อ๋อวันนี้เอา56เที่ยว อุ้ยจะเสร็จแล้วต้นนี่ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว52อู้ อีก4เที่ยวเองใช่ไหม อีก4เที่ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย เจ้ายักษ์ได้3เที่ยวกันนั่นแหละ เขาจำกัดเที่ยวครับเพราะว่าดินน่าจะพอ เดี๋ยวรอชมหน้างานใหม่ครับ ตรงนี้นี่ รถดำเหลือ120 บาทนะครับ วันหนึ่งวิ่งได้อยู่นะ20เที่ยว ถ้าไม่ สะดุดอะไร จวดจ้าดเลยครับเจ้าส้มลายนะครับ ซาซิก200.1ครับ ไป แม่รถมาพอดีครับ วนได้พอดีเลย โอ้โห รถเราไปจอดเกะกะเขาแล้วเปล่าเนี่ยคงไม่นะ เสียบอยครับ เดี๋ยวไปเช็คแอร์ให้อยู่นะใจเย็นๆ
ยังไม่ได้ทำเองหรอกครับ
ยัง ก็ผมซ่อม4 วันได้4 วันเนาะ
นี่นะ
พังผมก็เลย stop ก่อน4 วันหมดไป 3,900 พังเลยครับ โอ้ยถอยตรงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ก็ไม่ใช่ผมไม่เห็นใจนะครับเรื่องแอร์เรื่องอะไรเนี่ยเห็นใจอยู่ครับ มีเงินซ่อมให้อยู่ครับแต่ว่า ผมอยากเอาเงินที่วิ่งดินเนี่ยซ่อมครับ ไม่อยากเอาเงินนอกมาซ่อมนะครับ อยากเอาเงินวิ่งดินนี่แหละซ่อม อะไร ฮะ อะไร
ข้าวมายัง
ฮะ
เฮ้ยข้าวมายัง
ทำไม
เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม เอ้
มันจะเต็มแล้วดิ
ฮะ
อีกไม่กี่เที่ยวเอง
ใกล้เต็มแล้ว
แต่เสียบอยยังทนได้ครับก็ไม่เป็นไรครับ thank you ครับผม เดี๋ยวหาร้านแอร์ให้ ขับรถยังไงให้แอร์ทนนะครับต้องสังเกตครับ ว่าแอร์ตัดหรือเปล่า นะ ถ้าแอร์ไม่ตัดก็กด AC ให้มันตัดหน่อย นะครับมันจะทน ใช้ได้นาน
หมดกี่บาทอ่ะ
หมด 3,000
ไปเลยนะ
ไม่เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ มีไหมเหรอ
ก็พอได้อยู่
ได้อีกแล้ว
ไป มันก็พอได้อยู่ วิ่งได้ทุนคืนอยู่
รีบเลย
รถคนดังมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
ผู้ใดกลางโฮ
ฮะ
ปกติไม่เคยเห็น
กลางมันร้อนเครื่องมันร้อน
พูดมานานอย่าง
มาเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวมาโดนหลด
มา
เดี๋ยวจะลุมโมย
มาโดนแล้วค่ะ
มาโดนแล้วครับ ให้กูเป็นพูด ลาว
เขมรพูดไทยย่อมพลาด ตัวนาโน โอ้ FC เพียบเลยครับนี่มีแต่ FC นะนี่มาขอสติ๊กเกอร์ แต่ว่าสติ๊กเกอร์เราหมดครับวันนี้ เอา ปิดท้ายครับ เจ้ายักษ์ครับทริปนี้ ได้แค่3เที่ยวเท่านั้นครับวันนี้
พี่คะสติ๊กเกอร์ไหมคะ
ครับ
สติ๊กเกอร์ไหมคะ
อุ้ยสติ๊กเกอร์หมดเลยครับ ทำยังไงจะได้เนาะ3เที่ยวก็ต้องจ่ายเขาเต็มนะครับ350 บาท เพราะว่าจ้างเขารายวันครับ แต่มันก็ถั่วเฉลี่ยเนาะ มันก็มีวันที่ได้เที่ยวเยอะเที่ยวน้อยครับมันก็ถั่วเฉลี่ย มันก็ พอเหลือนิดๆหน่อยๆครับผม ไปวิ่งงานเหมาอยู่สุรินทร์ก็ได้อยู่ครับ เหลืออยู่ประมาณ 6,000 กว่า วิ่งกี่วัน 7 วัน ก็ได้มาซื้อยาง2เส้นครับยางเปอร์เซ็นต์ <laughs> ซื้อยางใหม่ไม่ไหวครับ หนัก เส้นละ 5,000 กว่าก็คู่หนึ่งก็10,000 กว่า เราสู้เล่นยางเปอร์เซ็นต์ดีกว่ามันได้ทุนคืนง่ายครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ โคยตุลุมเลยมือ